มารัตเดินเบียดเข้าไปบอลกระโดดเข่ามาครับโอ้ยเต็มๆครับแล้วแข้งซ้ายมาครับโอ้ซ้ายหน้าครั้งที่2แข้งที่3ครับโอ้ยเอาฮะมารัตเดินเข้ามาเจอแข้งที่4แข้งที่5ครับโอ้ยแข้งที่6ยังไม่ถึงครับผมแล้วดูหมัดมาครับโอ้โห เดินเข้ามาเจอแข้งที่6ครับผมแล้วหมัดซ้ายครับผมหน้าหงาย สวัสดีครับพบกับแอดที Hero Muay Thai นะครับหลังจากที่ล่าสุดนะครับผมทางซุปเปอร์บอนจะมีคิวขึ้นป้องกันตำแหน่งกับโนอิลีนะครับใน ONE 173 ก็มีคนอยากชมคลิปการชกของซุปเปอร์บอนในการชกคิกบ็อกซิ่งล่าสุดนะครับวันนี้พาไปชม ONE ลุมพินี 58 ครับเป็นการสู้กันระหว่างซุปเปอร์บอนนะครับกับมารัตครับชิงเข็มขัดแชมป์เฉพาะกาลนะครับผมในตอนนั้นนะฮะเริ่มต้นครับ ซุปเปอร์บอนอุ้ยดูครับมารัตเดินบุกเข้าใส่เลยครับแหมบี้ตั้งแต่ยกที่1นะครับผมเดินเข้าหาครับซุปเปอร์บอนพยายามถีบสกัดไว้ก่อนครับเดินเข้าใส่ครับโอ้ยมารัตเดินมาต่อยครับติดตัวครับผมเล่นลำตัวขึ้นบนครับโอ้โหซุปเปอร์บอนแทงเข่าสวนขึ้นมาครับผลักออกก่อนครับแล้วถีบสกัดไว้ครับ ทิมมาครับ โอ้ดักทิมไว้ก่อนครับไม่ให้เข้าถึงตัวง่ายๆครับผม โอ้เราดูมารัตครับเดินบุกเดินบี้ครับเจอเจาะยางไปแล้วโอ้เตะขามาหมัดเวียงครับอุ้ยแล้วกระทุ้งบนเมื่อกี้อันตรายครับซุปเปอร์บอนพยายามใช้หมัดดันครับเช็คระยะป้องกันไว้ก่อนแล้วเตะขาไป เอาฮะ มารัตต่อยมา ดูครับความรุนแรงของอันมารัตนี่น่ากลัวครับซุปเปอร์บอนต้องพยายามใช้ระยะห่างๆไว้ก่อนครับ ในยกแรกครับ ดูกระโดดเข่าเข้าไป ขวางไว้แล้วทิมหมัดไว้ครับผม ดูครับแทงเข่าอุ้ยดอกนี้ครับ รุนแรงครับมารัตบี้เขาใส่หมัดขวามายังไม่โดนเตะขาของซุปเปอร์บอนครับ ซุปเปอร์บอนเตะขาคืนไปเหมือนกันอุ้ยต้องวนออกครับวนออกวนหนีก่อนครับผม แล้วดูครับมารัตพยายามจะเข้าหาเจอเตะขาไปก่อน โอ้โห อย่างที่เห็นนะครับผมมารัตนี่น่าจะเป็นคู่ชกที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับผมสำหรับซุปเปอร์บอนในคิกบ็อกซิ่งครับเพราะว่าโอ้ความอึดความถึกครับเราดูเตะขามาครับผมเตะขาขึ้นเหมือนกันเอาฮะเดินผลักออกไปก่อนครับ แล้วดูขนาดลำตัวดูตัวดูแขนดูไหล่ครับ เคยน็อกซุปเปอร์บอนมาแล้วนะครับผมในการเจอกันในคุณหลุนไฟครับ แล้วก็เป็นซุปเปอร์บอนที่เอาชนะคืนมาได้ใน ONE Championship นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ ทิมหมัดไว้ครับป้องกันไว้ครับผลักออกไปครับ เราดูครับถีบมา แทงเข่าสวนขึ้นไปฮะเอาฮะ ผลักออกครับ ดันไว้ก่อนครับเราเตะเจาะยางไปครับมารัดเร่งมาเตะมาเจอเหวี่ยงซ้ายขึ้นมาเหมือนกัน เราดูโอ้โหบอลนี่ฮะคือมารัตนี่เป็นมวยแบบพยายามจะเข่าขึ้นมาครับผลักออกไปได้แล้วดูก็โดดมาซูเปอร์แมนพันเตะขามาเจอเตะขาคืนครับเอาฮะ ผลักบังหน้าไว้ครับนี่ฮะ โดดแทงเข่าไปแล้วผลักออกครับถีบมาเสียวูครับไม่โดนผลักออกมาครับคีบมา เน้นเก็บแต้มไว้ก่อนอุ้ยดูครับหมัดเหวี่ยงซ้ายของมารัตน่ากลัวครับแหม ต้องระวังเลยนะครับผมอาวุธของมารัตนี่ โดนนี่พร้อมจะน็อกนะครับ เตะสูงครับล้มลงไปครับไม่ถึง จังหวะเตะเลยสูงขึ้นไปครับ ยิ้มไว้ฮะ ครับแล้ว เดินบีดเดินเบียดตลอดเวลานะผมมารัตก็คืออย่างที่ถามครับมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นโนอิลีมาชกเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมก็เนี่ยฮะจะให้ดูว่านี่เป็นมารัตนี่ก็สไตล์คล้ายโนอิลีนะครับผมแต่ว่า อาจจะหนักกว่า <laughs> รู้ลูกแข้งซ้ายของทางซุปเปอร์บอนครับล้วงลำตัวมาครับผมแทงเข่ามาเตะเจาะยางครับหมัดมาขึ้นบนบนบน ดึงหลบเอาไว้แล้วอุ้ยโดนหมัดขวาของมารัตเหมือนกันเตะขาขึ้นไปหมดยกที่1ครับอุ้ยออกอาวุธกันดุเดือดน่าดูครับ โอ้โหนี่ยก1มานี่ออกอาวุธกันนี่น่าจะเกิน50ทีครับผมมาดูยก2กันต่อเลยครับ ถีบสกัดไว้ก่อนครับผม ฮะสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ถ้าโจมตีแล้วคู่ต่อสู้บังไม่ได้นะครับผมได้แต้มนะครับอย่างเงี้ยถีบไปเนี่ยโดนอย่างเงี้ยก็คือได้แต้มนะครับ เดินบุกเดินบี้เข้าใส่ครับอุ้ยหมัดไปลงหูเสียวไส้ครับพยายามแทงเข่าดักไว้ครับผมสำหรับซุปเปอร์บอนแล้วแทงไปอีกทีนึงอุ้ยเจอหมัดสวนขึ้นมาเหมือนกันที่หมัดมาแล้วอุ้ยหมัดขวาขึ้นบนครับ เตะเจาะยางมาเจาะยางคืนไปเอาอุ้ยโดนหมัดซ้ายเหมือนกันหมัดขวาของซุปเปอร์บอนโอ้โหนี่ฮะอย่างที่บอกครับซุปเปอร์บอนเนี่ยมั่นใจอยู่ว่าถ้ารับพลังหมัดของมารัตได้หมัดของโนอิลีก็น่าจะไม่ถ้าไม่เข้าเป้าเต็มๆก็น่าจะพอไหวครับ ดูครับแทงเข่าครับเนี่ย อุ้ยจะแหมต่อยสวนครับไม่สู้ไม่ถึงอ่ะ ดูครับโอ้โหหมัดต่อยของมารัตนี่แต่ลูกนั้นน่ากลัวครับแหม แทงเข่ามาแล้วแทงเข่าไปอีกทีนึงครับ2ที ครับ มารัตเดินบี้เดินบุกเข้าหาเตะขาไปแทงครับนี่ฮะแล้วเกาะเอาไว้ครับ เตะซ้ายไปอีกทีนึงเดินเข้ามาซ้ายไปครับ3ทีเอาฮะ4ทีครับ5ทีครับ6ทีไม่โดนครับเดินมาแทงเข่าครับโอ้ยดูว่ามาพยายามจะต่อยเตะไปอีกทีครับผมโอ้ยโดนหมัดไปโอ้ยหน้าสง่าเหมือนกัน ดูเดือดครับเตะขามา บอลเตะซ้ายสูงครับ ถีบมาครับซุปเปอร์บอนโดดเข่าไปอีกทีนึงครับโอ้ยต้องระวังเหวี่ยงขวาครับเตะขามาแล้วซ้ายขึ้นบนมาเอ้าเตะซ้ายไปอีกทีนึงครับโอ้ โหซ้ายไปอีกทีอุ้ยแข้งยกนี้เดือดเกิน10ทีครับโดนเตะขามาแทงเข่าไปอีกทีโอ้โห ฮะ นี่ครับเตะเจาะยางพับล่างไป คือเตะขาไปหลายทีหยุดมารับอยู่อุ้ยโดดเข่าลูกนี้ครับแม่สวยครับแล้วเตะแข้งซ้ายตามไปครับโอ้ทีมหมัดมาแล้วหูยขวาไปครับ กระเด็นเลยเหมือนกันครับผมซุปเปอร์บอนเตะเจาะยางไปอีกทีนึงอุ้ยขาแดงแล้วผมอีก2ทีแต่ว่ามารัตนี่ ขาแน่นเหลือเกินครับเตะขาของซุปเปอร์บอนบ้างกระโดดเข่าขึ้นไปครับ แหมหมัดเหวี่ยงขวาแล้วซ้ายครับ เดินมาแข้งซ้ายไปอีกทีครับโอ้เดินมาแทงเข่าไปครับเจ็บเจ็บขวาสูงก้านคอแต่ว่ายังติดอยู่แล้วดูโดดเข่าแล้วซ้ายโอ้โห เจอแข้งหวดแข้งขึ้นมาเหมือนกันโอ้เล่นลำตัวไปครับผมลงหมัดขวาของมารัตยังทำอะไรบอลไม่ได้ครับ บอล ผลักออกครับ มุดมาแล้วแทงเข่าครับผมนี่ฮะอุ้ยเจอขวามาเหมือนกันโอ้โห จะเห็นว่าเวลาแทงเข่าเนี่ยซุปเปอร์บอนจะพุ่งหน้าเข้าหานะครับผมแล้วก็กอดไว้ครับนี่ครับพุ่งหน้าเข้าหาแล้วกอดไว้ก่อนครับผมแล้วแข้งซ้ายตามมา คือถ้าเป็นคนโจมตีสามารถกอดได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนป้องกันเนี่ยกอดไม่ได้ครับจะโดนกรรมการเตือนนะครับ อุ้ยหมัดขวาเมื่อกี้น่ากลัวมากครับผมเนี่ยฮะ10 วิสุดท้ายครับ โดดเข่ามาอีกทีนึงครับผมโอ้โหเข่ามาอีกทีอุ้ยแล้วเจอแข้งขวามา ต่อยมาครับผมอุ้ยโดนหมัดขวาแล้วแหมหมดยกที่2ซะก่อนครับโอ้โหแม่ยกนี้ต้องถือว่าบอลนี่ฉายเลยครับแหมเตะเยอะมากแล้วก็เข่าเยอะมากครับแหมแต่มารัตก็ยังถึกอยู่แล้วขวามา ยก3เริ่มมาก็เสียวไส้ครับ เดินบทเดินบี้เข้าหาครับผมแล้วใครโอ้ยเข่าแล้วตามด้วยหมัดครับแต่ว่าบอลถีบออกไปก่อน เตะเจาะยางมาเจอพับในมาครับผมเตะนอกมาแล้วดูครับพยายามที่จะกระทุ้งบนครับแล้วดูกระโดดเข่าสูงขึ้นมาแล้วขวาสูง เดินมาครับผมต่อย2ทีต่อยหมัดขวามาเจอเตะขาคืนมารัดเดินบทเดินบี้ครับนี่ฮะโอ้โห2ยกมานี่ก็บี้ติดติดตัวเลยนะครับ เราดูยก3ครับโอ้โหเล่นลำตัวเจอขวาสูงก้านคอแต่ยังติดการ์ดอยู่ เอาครับผลักบี้เข้าไปแทงเข่าครับโอ้นี่ฮะซุปเปอร์บอนยกที่3นี่มาเปลี่ยนเกมครับเดินบี้เดินชนเลยครับไม่ถอยครับ เอาฮะดูโดนหมัดแล้วเตะขามาเตะซ้ายคืนเหมือนกันเอาเดินพุ่งเข้าหา โดนลำตัวไป2ทีครับผมแล้วเตะขาไปอีกทีเอาครับ โดนกระแทก ลำตัวคืนแล้วดูเตะขามาเตะขาคืนโอ้มารัดมายกที่3นี่เริ่มทำได้มากขึ้นครับโอ้โดนเข่าแต่ว่าเหวี่ยงขวาคืนครับ โอ้เอาฮะซุปเปอร์บอนอุ้ยโดนซ้ายครับกระเด็นไปเลยครับผมเดินเข้าใส่แล้วต่อยลำตัวขึ้นบนครับโอ้โหมาครับหมัดมาขวาซ้าย โอ้กระโดดเข่าอีกทีนึงเอาขอคืนบ้างครับ โอ้พยายามจะเดินเข้าหาครับแหมช่วงต้นยกต้องเห็นว่าแหมมารัตนี่ทำได้ดีเลยนะครับผมเราดูครับหมัดมาครับ แทงเข่าคืนไปเอา มา เตะขาคืนมาแล้วแทงเข่าสวนอย่างไม่โดนครับ โอ้โหมารัตเตะขามาครับผมบอลอุ้ยเดินบี้เข้าใส่แล้วแทงเข่าเข้าหา เอาครับขอคืนบ้างครับผมกรรมการบอกว่าห้ามเกี่ยวคอมาตีเข่านะครับ ในวันนี้ทำไม่ได้เลยนะครับผมจับมาตีอย่างนี้ไม่ได้ครับถีบสกัดไว้ก่อนครับถีบมาครับผมมารัดเดินบี้เข้าใส่ครับบอลก็กาดแน่นครับผมโดนเตะขาไปผลักออกครับผมแล้วโดดแทงเข่าครับนี่ฮะถ้ากระโดดแทงเข่าแบบนี้ล็อกได้นะเกาะได้นะครับ เอาครับผลักออกครับแล้วมารัตเตะคืนมาครับเจอหมัดขวาของบอลครับ ดูครับแล้วดูความถึกความทนของทั้งคู่ครับ ออกอาวุธกันนี่3ยกนี่ต่อเนื่องตลอดครับโดดแทงเข่ามาแล้วเจอเข่าคืนเหมือนกันอุ้ยหมัดมาครับโอ้โหแล้วดูครับพลังหมัดของ มารัตนี่ยังดูน่ากลัวมากนะครับในยกที่3ปลายยกเนี่ยเตะขามาครับ เดินแทงเข่าเข้าไปคืนครับโดนแทงเข่ามาเหมือนกันหมัดซ้ายไป โอ้ยซ้ายสูงครับโอ้โหดีว่ายังไม่เห็นไม่โดนคางครับ โอ้โหต่อยท้องมาครับ โอ้ยหมัดขวาแล้ว เหวี่ยงขวามาอีกทีนึงบอลผลักออกไปแทงเอาไว้อีกทีนึงโอ้โห นี่ฮะโอ้ยโดนเตะขาขึ้นมาเหมือนกันเตะขาอีกแล้วครับโอ้ยมารัตครับเอาฮะ10 วิสุดท้ายแทงเข่ามา มารัตวนออกไปถีบสกัดไว้ก่อนครับเตะมาโอ้โหดูครับผมแทงเข่าไปหมัดขวาของมารัตครับโอ้แทงเข่าอีกทีนึงเตะขาขึ้นมาโอ้โห ยกนี้นี่ต้องบอกว่ามารัตเริ่มทำดีขึ้นมานะครับแต่ว่าคือช่วงต้นยกเนี่ยเป็นของมารัตครับแต่ว่าปลายยกเนี่ยก็ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็เริ่มตามตื้นขึ้นมาครับก็ในยก3นี่ก็อาจจะมารัตอาจจะมีโอกาสแซงพลิกขึ้นมานะแต่ว่า 1-2 เนี่ยผมให้ทางบอลนะครับอุ้ยสายสูงขึ้นมาครับ มารัตยังป้องกันได้ดีครับเตะมาอีกทีนึง มายกที่4ครับผม championship round แล้วครับเอาฮะเตะซ้ายไปครับผม เดินบุกเข้าใส่ซ้ายตามไปอีกทีนึงมารัตเดินมาเตะขาเกี่ยวไม่ได้ครับผมเกี่ยวขาแบบนี้ฮะถ้าเป็นในกติกาของ คิกบ็อกซิ่งไม่สามารถจับขาแบบนี้ได้นะครับผม ฮะ ดูครับโอ้แล้วดูถีบไปครับผมรัดบี้เขาใส่พยายามจะปิดเกมให้นับน็อกให้ได้ครับเพราะว่าแต้มเนี่ยอาจจะต้องรีบทำแต้มคืนมาครับดูครับกระโดดเข่าไว้ครับผมผลักออกครับทีมหมัดซ้ายนำไปครับซ้ายแยบระยะไว้ครับ ทางมารัตก็เดินเข้าหาพยายามจะ หมัด ซ้ายมาแล้วขวาอุ้ยดูครับขวาแล้วครับแต่ละดอกนี่น่ากลัวครับซ้ายไว้ครับ หมัดขวาไปแล้วอยู่วงไหนว่าไงโดนขวาไปอุ้ยหน้าสะบัดเหมือนกันครับซุปเปอร์บอนเตะซ้ายมาซ้ายไปอีกที2ทีโดนเตะขาเอาครับขามีอาการครับผมซุปเปอร์บอนโดนหมัดขวาไปขวาคืนมาขวาของมารัตเตะเจาะยางมาครับผมเจาะยางอีกแล้วครับเดินมาเจอแข้งซ้ายต่อยลำตัวลำตัวแล้วขึ้นบนอุ้ย โดนเข่าสวนขึ้นไปบ้างเหมือนกันเอาฮะโอ้โห เตะขามาเตะขาอีกแล้วครับโอ้วันนี้พยายามที่จะเล่นขาของบอลครับบอลมีอาการครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนยกขากันไม่ได้โดนแทงเข่าสวนไปเหมือนกันอุ้ยซ้ายนี้น่ากลัวครับโอ้โห บอลเดินมาแทงอีกทีนึงเอาฮะมาหมัดกับเข่าแล้วแข้งครับ แข้งซ้ายไปอีกทีเอาเตะไปครับผมเจาะยางคืนเหมือนกัน บอลก็เหมือนจะหมดครับแต่ว่ายังโต้ตลอดนะครับผมซ้ายสูงครับ มารัตก็เดินบี้เข้าใส่โดนเตะขามา ซ้ายไปอีกทีนึงเอาครับแทงอีกทีเอาโอ้อาจจะช้าลงบ้างแล้วแต่ว่าออกตลอดครับผมซ้ายมา โอ้มารัตเดินเข้าหาโดนต่อยครับแม่นี่ครับ เหมือนแรงของมารัตก็เริ่มน้อยถอยลงเหมือนกันครับเตะขามาเจอหมัดขวาขึ้นซ้ายไปครับ ก็เข้าใจครับยก4แล้วบี้กันตลอดอุ้ยโดนลำตัวครับโอ้ยมารัตมาครับเริ่มจะมีแรงขึ้นมาเจอแข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนขวาของโอ้ยเข่าขวาของซุปเปอร์บอนอีกทีนึงต่อยมาต่อยลำตัวครับโอ้ยมาครับเตะขามาโอ้ยแต่แทบขาอีกแล้วครับอันนี้ความเคยชินด้วยครับผม จังหวะเสียไปนิดนึงครับเดินมาโดนต่อยครับแล้วดูครับโดดแทงเข่าครับโอ้ย ดื้อเข่าไปอีกทีนึงเอ้า นี่ฮะ เตะซ้ายมาเอ้าโดนเตะขามาเวียงมาโอ้เตะมาแล้วหมัดมาอีกทีนึงเตะขาไปผลักออกครับผมซุปเปอร์บอน โดดเข่ามาครับ โอ้โหเตะซ้ายไปอีกครับโอ้บอลนี่ ซ้ายมาคือแหมเหมือนจะหมดแล้วก็จริงแต่ว่าก็ออกสวนตลอดเหมือนกันครับแม่ไม่ได้ใช้หมัดแต่ว่าก็เนี่ยฮะพยายามจะ เตะไปตลอดครับถีบสกัดไว้หมดยก4ครับโอ้โห นี่ฮะโอ้โหตื่นเต้นทั้งคู่นะครับผมมายกสุดท้ายครับดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับเดินเข้าใส่ครับผมโดครับต่อยซ้ายแล้วเตะโอ้ยดูครับเตะมาเตะคืนแหมเหมือนจะรีดเอาทุกพลังทุกส่วนแล้วครับผมขวาแล้วซ้ายน่ากลัวครับโอ้นี่ฮะคือทั้งคู่นี่ต้องเอาทุกอย่างมาแล้วครับผมยกนี้ผลักออกครับผมดูหมัดขวาของมารัตครับขวาของบอลเหมือนกัน ผลักออกไปครับเดินเข้าใส่หมัดขวามันเสียวไส้ครับต่อยลำตัวไปครับผมแล้วอุ้ยแทงเข่ามาดอกนี้แข้งซ้ายของบอลครับโอ้โหแม่เหมือนให้น้ำมาแล้วดูครับยกสุดท้ายอาวุธยังหนักหน่วงรุนแรงกันทั้งคู่นะครับเดินเข้าใส่อุ้ย จังหวะนี้ไม่ได้ครับผมคือถ้าเดินเข้าไปคีบคออย่างนี้ไม่ได้ครับแต่คิดว่าเมื่อกี้จริงๆบอลน่าจะแบบตั้งใจจะกระโดดไปแต่ว่าแรงมันอาจจะหมดลงไปก่อนครับเลยพุ่งแทงเข่าไม่ได้ โดนเตือนไปนิดนึงครับผมแต่ว่าไม่ได้โดนหักคะแนนครับถีบมาครับผมแล้วโดนเตะขาแล้วถีบครับผมแบบนี้ก็ได้แต้มนะครับถีบอีกที่เตะขามาโอ้แทบอีกแล้วครับผมแหมกรรมการต้องคอยเตือนนะครับ แหม เอาฮะโอ้ยหลังอุ้ยมาแล้วโดนแข้งซ้ายไป2ทีครับแต่ว่าโอ้โหมาแล้วก็ถึกโคตรๆนะครับผมแม่โดนในอาวุธน่าจะไปร้อยแล้วครับผมแต่ว่าแม่ เดินมากระโดดเข่าครับโอ้โห นี่ฮะนี่ยกสุดท้ายครับแต่ว่าโอ้โหพลังอาวุธของทั้งคู่ครับยังน็อกกันได้นะครับเนี่ยฮะดูครับต่อยมาพยายามจะต่อยครับผมแต่ว่าซุปเปอร์บอนเดินเข้าไปโดนหมัดมากระทุ้งมากระทุ้งคืนเหมือนกันเอาเตะก้านคอซุปเปอร์บอนครับโอ้มารัดสวยครับลูกจังหวะเมื่อกี้ครับซุปเปอร์บอนต่อยท้องเข้าไปเอามาสิ ต่อยขวาไปครับเอาครับเจอเตะขามา เตะซ้ายคืนไปโอ้โหแม่ไม่น่าเชื่อครับขาที่เจ็บแต่ก็ยังเตะได้อยู่ เดินเข้าหาครับ ดูครับผมกระโดดเข่าไปครับเตะซ้ายอีกทีนึงโอ้โหมารัดก็หายใจหอบบอลก็หายใจหอบครับพยายามต่อยหน้าไว้ครับแล้วขวาไปเจอขวาของมารัดคืนมาโอ้โหตื่นเต้นทุกวินาทีครับผมเตะเจาะยางไปครับ เราเจอเจาะยางขึ้นมาครับโอ้ยดูครับกระโดดเข่าไป โอ้โห เอาครับโดดเข่าตามไปอีกทีนึงครับ เข่าซ้ายเข่าขวาได้หมดฮะ แล้วมารัดครับโดนหวดซ้ายไปครับผมแล้วเตะขามาเอ้า เกือบล้มครับจังหวะนี้โดนหมัดขวาเหมือนกัน ติดตัวไว้ก่อนครับนี่ฮะนัวเนียนัวเนียไว้ครับผมผ่านเวลาไปก่อนครับคะแนนเนี่ยน่าจะนำแล้วนะครับผมชัวร์ๆครับมั่นใจว่าซุปเปอร์บอนถ้าจบยกนี้ยังไงก็ต้องได้แชมป์ครับแทงเข่าไปครับ เอาฮะผลักออกผลัก นี่ครับโอ้ยโดนหมัดซ้ายแล้วเตะมาโอ้โหดูครับผมกระทุ้งแล้วเตะซ้ายสูงอีกทีนึงโอ้โหแล้วดูโอ้โหนี่เตะซ้ายมาครับโอ้ยเดินเข้าหาเตะขาคืนไป เดินเบียดกันครับเอาจังหวะนี้เตะมาแล้วหมัดซ้าย หมัดขวาหมัดซ้ายสวนเลยโอ้โห ดูครับกระโดดเข่าไปครับ โอ้ใกล้หมดยกแล้วครับผมเตะขาคืนมาเดินเข้าหาครับผมเล่นลำตัวขึ้นบนเตะขวาสูงไม่ถึงเตะขวาคืนเหมือนกันกระโดดเข้าไปอีกทีหนึ่งหมัดมาเป็นชุดครับโอ้ชุดสุดท้ายโอ้โหสุดยอดครับผมนี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าไฟนี้นี่ master class เลยครับผมคือเป็นไฟที่ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหออกอาวุธทำได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เนี่ย1-5นะครับผมแบบต่อยกันตลอดทุกยกนะครับสู้กันตลอดจริงๆนะครับผมโอ้ต้องยอมรับเลยว่านี่คือสุดยอดแบบเรียกว่าระดับสุดยอดของ คิกบ็อกซิ่งในปัจจุบันแล้วจริงๆครับผมเป็นการชนะแบบเอกฉันท์นะครับนะฮะแล้วก็ผู้ชนะนะครับผมนั่นก็คือทางฝั่งของ ซุปเปอร์บอนนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าไฟนี้ต่อยกัน 5 เมษายนนะครับผม 2024 นะครับแล้วก็เป็นไฟที่บอลเนี่ยได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลนะครับผมตอนนั้นเนี่ยทางจิงกิสเนี่ยก็ไม่ยอมป้องกันตำแหน่งเนาะไม่คือชนะมารัตไปแล้วแล้วก็ไม่ยอมป้องกันตำแหน่งกับบอลนะครับผมก็แล้วสุดท้ายก็ทาง ชิงกิสเนี่ยก็ออกไปนะครับผมก็เหมือนกับว่ายอมสละแชมป์ไปนะครับแล้วก็เป็นซุปเปอร์บอนครับผมที่ตอนนี้เนี่ยเป็นแชมป์ตัวจริงอยู่นะครับแล้วก็โนอิลี่ครับผมที่ชนะตะวันฉายเนี่ยก็มาเป็นแชมป์เฉพาะกาลนะครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดทีนะครับผมก็ ถ้าอยากดูคลิปมันๆแบบนี้นะครับก็ กดติดตามไว้นะครับผม Facebook Hero Muay Thai ครับแล้วก็ช่อง YouTube มวยไทยลีเจนด์นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ